คนไทยเจนใหม่ Shock ไม่เคยเห็นกระบะพันธุ์ใหม่อย่างนี้มาก่อน Hyundai Santa Cruz เชื่อว่าเด็กไทยเจนใหม่หลายคนอาจไม่คุ้นเคยกับรถกระบะที่สร้างขึ้นบนพื้นฐานรถยนต์นั่งมาก่อน แบบที่ Hyundai Santa Cruz เป็น แต่ถ้าเราจะบอกว่ามันมาแนว Nissan NV Pick-Up สมัยยุค 90 ล่ะ เชื่อว่าเด็กไทยหลายคนอาจจะต้องร้องอ๋อรั่นฟลอร์กันเลยทีเดียว ฮุนไดเปิดตัว Santa Cruz อย่างเป็นทางการแล้ว ถ้าให้พูดง่ายๆมันก็คือ Tucson โฉมเวอร์ชันกระบะนั่นเอง เพราะว่ามันใช้พื้นฐานเดียวกัน Hyundai Santa Cruz มีนิยามว่าเป็นรถกระบะแนว SAV หรือ Sport Adventure Vehicle ถูกพัฒนาขึ้นบนพื้นฐานการวิจัยความต้องการของลูกค้าชาวอเมริกันที่ใช้ชีวิตในเมืองเป็นหลัก มีไลฟ์สไตล์ที่อยากหลีกหนีชีวิตเมืองใหญ่ไปไกลๆ เพื่อการผจญภัยทุกสัปดาห์ หลายคนในกลุ่มการวิจัยสนใจรถแนวกระบะมากกว่ารถแนว SUV มาตรฐาน เพราะลูกค้าเหล่านั้นอยากใช้รถเพื่อการขับขี่ในเมือง ผจญภัย การใช้ประกอบอาชีพ และการใช้ขนอุปกรณ์ปรับปรุงบ้านในยามที่ต้องการได้นั่นเอง ไฮไลท์สำคัญคือ ส่วนของกระบะมีการปกป้องทรัพย์สินอันมีค่าที่บรรทุกด้านท้าย ด้วยแผ่นฝาปิดม้วนแน่นหนาแข็งแกร่ง สามารถล็อกและปลดล็อกตัวบานฝาปิดสัมภาระ และฝากระบะท้ายได้ และที่เด็ดสุดๆเลยก็คือ มันซ่อนเนื้อที่เก็บของอีกชั้นใต้พื้นกระบะอีกด้วย ในกรณีที่มีของเกินความคาดหมาย ว้าว แจ่มว้าวกันไปเลย การออกแบบด้านหน้าเด่นกระแทกตาด้วยไฟ Daytime Running Light แบบ Parametric Jewel Design กลมกลืนกับลายกระจังหน้า และเพิ่มมิติโดดเด่นกว่า Hyundai Tucson ด้วยการออกแบบกันชนหน้าที่ดูยื่นล้ำออกมาคลุมในส่วนของไฟหน้า และออกแบบเส้นฝากระโปรงหน้าที่ดูเท่แปลกตาเอามากๆ ดีไซน์ด้านหน้าออกแบบได้ดีกว่า Tucson เสียอีก ดีไซน์สัดส่วนตัวรถมาแนวสปอร์ตปิกอัพ เพราะเสา A และเสา C มีการทำมุมเอนที่ลาดเอียงพอสมควร แต่ต่างจากรถกระบะที่มีเสาหลังคาทรงตั้ง เพื่อเน้นความอเนกประสงค์ แต่ก็จำเจเช่นกัน เพิ่มความเท่เต็มพิกัดด้วยยางและล้ออลลอยขนาด 20 นิ้วในรุ่นท็อป ดีไซน์ด้านท้ายมาพร้อมกับไฟทรงตัวทีมีเอกลักษณ์ โดยรวมๆเขาบอกว่าดีไซน์รถคันนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากการใช้ชีวิตในแคลิฟอร์เนียหลักๆ จึงมีการออกแบบแต่ละชิ้นส่วนแต่ละสัดส่วนให้เข้ากับการใช้ชีวิตในเมืองแคลิฟอร์เนียจริงๆเสียด้วย ภายในห้องโดยสารก็จะดูคล้ายกับ Tucson คือดูเรียบๆ แต่ก็มีความล้ำไปในตัว มาแนว Dual Cockpit แยกฝั่งผู้โดยสารและผู้ขับขี่ต่างหาก โฟกัสการเข้าออกห้องโดยสารที่สะดวกสบาย และการโดยสารสบายยามเดินทางไกล เพิ่มความพรีเมียมสุดๆ โดยการติดตั้งลำโพง Bose ขุมพลังมีให้เลือกทั้งเบนซิน 2.5 ลิตร Direct Injection ให้พละกำลังมากกว่า 190 แรงม้า จับคู่เกียร์อัตโนมัติไฮดรอลิก 8 จังหวะ ฮุนไดเขาเคลมว่ามีอัตราเร่งที่ดีมาก ประหยัดน้ำมันด้วย และเบนซิน 2.5 ลิตรเทอร์โบ Direct Injection ให้กำลังมากกว่า 275 แรงม้า จับคู่เกียร์อัตโนมัติคลัตช์คู่ 8 จังหวะ จุดขายด้านสมรรถนะการขับขี่ ก็จะมีระบบขับเคลื่อน HTRAC ขับเคลื่อน4ล้อมาให้เลือก ขับเคลื่อนทุกความมั่นใจ แม้ถนนข้างหน้าจะปกคลุมด้วยหิมะ รองรับการขับเคลื่อนมัลติโหมด ตัดกำลังลงสู่ล้อหน้าและล้อหลังตามสถานการณ์ มีการปรับช่วงล่างเพื่อให้รองรับการขับขี่ในเมืองและออฟโรดได้ ระบบความปลอดภัยของรถคันนี้จัดเต็มเต็มพิกัดตามยุคสมัย อาทิ ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินด้านหน้าอัตโนมัติ รองรับการตรวจจับคนเดินทางเท้า รถจักรยาน และการขับขี่ข้ามสี่แยก ระบบเตือนจุดมุมอับสายตา รองรับการควบคุมพวงมาลัยให้อัตโนมัติในยามคับขัน และเมื่อถอยจอยเข้าซองแบบคู่ขนาน หากผู้ขับขี่จะถอยชน ระบบก็สั่งเบรกให้อัตโนมัติ ระบบเตือนจุดมุมอับสายตาขณะถอยหลัง หากมีรถวิ่งผ่าน ระบบจะช่วยเบรกให้อัตโนมัติด้วยเช่นกัน ระบบช่วยประคองพวงมาลัยให้บังคับตรงตามเลนอัตโนมัติ ระบบช่วยขับขี่กึ่งอัตโนมัติบนทางด่วน กล้องมองภาพ 360 องศา ระบบป้องกันการเปิดประตูโดยพลการ เมื่อมีรถกำลังวิ่งประกบ ระบบ Smart Cruise Control สามารถหยุดรถและขับรถต่อให้โดยอัตโนมัติ ระบบตรวจสอบอาการเหนื่อยล้าของผู้ขับขี่ ระบบเชื่อมต่อก็สารพัดเยอะแยะไปหมดภายใต้ชื่อ Blue Link รองรับให้สมาร์ทโฟนทำงานแทนกุญแจได้ในตัวด้วย ณ ขณะนี้ยังไม่มีการยืนยันว่าโรงงานอินโดนีเซียจะมีสิทธิ์ขึ้นสายการผลิต Hyundai Santa Cruz หรือไม่ เพราะตัวรถเนี่ยน่าจะเน้นตลาดสหรัฐอเมริกาและละตินอเมริกามากกว่า ซึ่งเป็นตลาดรถกระบะโมโนคอกที่ใหญ่ที่สุดในโลกตอนนี้ อยากได้ใช่ไหม มาซาวเสียงด้านล่างกัน เพื่อฝ่ายการตลาดหรือ something บางคนอาจจะนำข้อมูลไปพิจารณาก็ได้นะครับ หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรด subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ